โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Ark Survival Evo อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะฮะ อย่างหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ที่ผมมายืนข้างหมา เฮ้ย โอเค ที่ผมมายืนข้างหมาป่าเนี่ยก็เพราะว่าอ่า ผมจะมาสานต่อ เอ่อ อี พี ลงถ้ำนะฮะ อี พี ที่สามนั่นเอง นั่นก็คือ ลงถ้ำเยตินั่นเองนะฮะ วันนี้ผมมีภารกิจว่าผมจะเอา เอ่อ อะไรวะ artifact ปะเออใช่เอา artifact ของถ้ำเยติเนี่ย ไป ไปเออไปใช้ที่แท่นแท่นเสาแดงนะ เพื่อที่จะเอาอานกีก้านะฮะโอ้โห หลังจากที่ อี พี ที่สิบเอ็ดเนี่ยหน้าแตกเลยนะฮะจับไม่ได้นะฮะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาหมาป่าเนี่ย ลงไปลุยในถ้ำเยติ ซึ่งผมก็ลุยมาแล้วแหละ แล้วก็สำรวจเส้นทางด้วยผมเลยได้ ไอ้ธนูนี่มา เฮ้ย เอาไม่ใช่กดผิดไอ้บ้า ไม่ใช่แผนที่ นี่ เนี่ยผมก็ได้ธนูมาใน damage สามร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็มีลูกธนูเหล็กในตรงนู้น เออ ลืมรีวิวบ้านใหม่ นี่ครับบ้านใหม่ของผมนะฮะ ก็เป็นไง ถ้าใครคิดว่าสวยก็กดไลค์กดแชร์นะ เหมือนเดิม อันนั้นก็เป็นอาเจนสีที่อยู่ข้างบนนะผมย้อมไดโนเสาร์ ไอ้บอนโต้ก็ย้อม ไอ้นกยักษ์ก็ย้อมนะ ย้อมทุกตัวเลย แล้วก็ประตูทางเข้าก็จะเป็นมานี้นะ ส่วนไอ้ตัวนั้นก็เป็นเมกาโลนะที่นอนหลับปุ๋ยอยู่ในนั้นนะฮะ ซึ่งหมาป่าของผมเนี่ยมีมี armor ประมาณสัก เดี๋ยวดูก่อนสองร้อยสี่สิบจุดสองนะครับ เพราะว่าผมให้มันใส่หมวกของผมนะ นี่หมวกตัวตลก <laughs> โคตรฮาเลย โอเคครับ ซึ่งผมก็สำรวจเส้นทางแล้วนะครับ ใครที่อยากอยากลงถ้ำเยติเพื่อเอาธนูแรงๆนะฮะ หรืออยากได้อานกีก้า อานทีเล็กอะไรเงี้ย ก็ตามผมมาได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสำรวจเส้นทางกับทุกคนด้วยนะฮะ อ่ะไหนดูซิ damage เท่าไหร่โอ้เจ็ดร้อยสามสิบสี่ไม่เบานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูค่า stat ของหมาผมนะ ค่า stat ของหมาผมเลือดอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า stamina อยู่ที่สี่ร้อยเอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้ up เลยนะฮะ damage ก็ที่เห็นนั่นแหละครับ ก็ armor ก็ปกติ เพราะมันไม่มีอานอยู่แล้วเนาะไอหมาป่าเนี่ย มันไม่ใช่อานนะ ซึ่งก็มันก็จะสูญเสีย armor เหมือนไอพวกตัวนี้ไอพวกนี้มันก็แบบมีอานอะไรใส่หมดนะฮะโอเค ก็อาจจะ lag ๆนิดนึงนะ ผมปรับภาพเป็นเอ่อ high นะฮะ เออ ผมจะบอกให้ไอหมาตัวนี้นะฮะ มันไม่ใช่หมาที่ผมไปจับมาจากหิมะนะ ผมไปฟักไข่มันนั่นเองนะฮะ นี่ครับ นี่คอกของมันเลย แมง นี่ก็คือพ่อแม่ของมันนะ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ นี่ครับก็มันก็ตั้งท้องกันมานะ มันไม่ใช่แบบออกลูกเป็นไข่นะ เหมือนสัตว์ตัวอื่น มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ เออ ซึ่งเนี่ยนะผมก็ล้อมรั้วแล้วก็ อุ้ย อุ้ย กลัวตก กลัวตก เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกเลี้ยงด้วงนะฮะ นี่ไอ้ด้วงน้อย โอเค เออ เดี๋ยวผมยังไม่ได้พาทัวร์ชั้นสองของบ้านเลยนะ ชั้นสองก็จะเป็นชั้นดาดฟ้านะฮะ เอามาส่องอะไรก็ได้นะ ส่องเล่น โอเค นี่ครับ ก็บันไดตรงนี้เลย โอ้ย ขออภัยครับ เสียงดัง ลืมปรับเสียง <laughs> โอเคครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นโชว์นะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรวะ โคโลแกรมปะ อืม โคโลแกรมคาโน่ โคโลแกรมไออ่ะจริงๆอ่ะ แท่นนี้มันเป็นแท่นโชว์ artifact นะ เราเอา artifact มาใส่ในนี้ก็ได้นะ มันก็จะเป็นมาเนี้ย นี่ครับ ผมก็เอาไอ้ธงแมงมอสมาใส่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอาเจนผมก็อยู่ดี นี่ครับ อัลโล อัลโลเลเวลสิบแปด อ่ะจริงๆ ตอนแรกผมทำคลิปจับอัลโลแล้วแหละ แต่อยู่ดีๆอ่ะ มันเด้งเว้ย คือตอนแรกอ่ะ ผมมันสลบแล้วไง แล้วพอผมอ่ะกำลังเอาเนื้อไปใส่ปุ๊บ เกมค้าง แล้วพอเด้งปุ๊บ ไอ้คลิปที่มันอัดอยู่เนี่ย มันดันเด้งด้วย โอ้ คือแบบ แล้วพอไปดูนะ คลิปไม่ติดด้วย โอ้โห คือแบบ นั่นแหละครับ ก็เลยเสียเวลานิดหน่อย อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ผมสะสมมาได้ฮะ มีชิปอาเจน มีชิปสไปโนแสงนะฮะ ไปเก็บมาใน dungeon นะ ก็ผมยังลุยไม่ได้ แต่ผมเอาชิปมันได้ โอเค นี่ก็เป็นกล่องนะ อันนี้ก็เป็นกับ อ่าไอชุดดำน้ำนี่ผมก็ได้มาจากการทำมันนั้นเหมือนกัน อะไรวะ เออ แลก artifact ไอตีนกบนี่ผมได้มาจาก เออได้มาจาก dungeon นะ เออ โอเค อ่า ใช่ ตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไรนะอัลโลก็นอน มันจะตื่นตอนกลางคืนนะไอตัวนี้เนี่ย นะมันจะตื่นตอนกลางคืนนะ ตอนเช้ามันไม่ตื่นหรอก เพราะมันจะนอนนะ มันเป็นสัตว์ที่นอนกลางคืน แล้วมันล่องหนด้วยนะ อันนี้อยากไปตีกีก้าจริงนะ ซึ่งงานกีก้าเนี่ยผมจะใช้วิธีการ resave นะฮะ เพราะครั้งเดียวยังไงมันก็ไม่ติดหรอก โอเคครับ เพราะทำไมผมถึงรู้เหรอ ผมแอบ ผมแอบไปดูคลิปคนอื่นมา ผมไปเจอว่าไอ artifact ของเยติ ถ้ำเยติเนี่ยมัน มัน drop เอ่ออันกิก้านะ แต่มันไม่ใช่ได้มาเลยนะ มันเป็นแบบบูปินนะ ให้มา craft เองนะ ผมไม่รู้ว่าวัตถุดิบผมจะพอหรือเปล่านะ เพราะว่า อืม ผมมีเหล็กน้อยดิ เหล็กแค่ห้าสิบแปดเองอะ คือ <coughs> ขออภัยครับ คือเหล็กน้อยมาก คือไม่ได้ฟาร์มเลยอะครับช่วงนี้ ฟาร์มแต่เลเวลนะฮะ ทำให้เลเวลผมกระดิกมาแค่หนึ่งเลเวลเองนะ ใช่ป่าวะ เออ น่าจะใช่แหละ แล้วผมก็เริ่มทยอยทำภารกิจนะ เหลือแต่ทำภารกิจฆ่าโดโด้ให้ครบสองร้อยห้าสิบตัวนะ โอ้โห คือมันเยอะเกิน <laughs> นี่ครับของที่ผมเตรียมไปก็จะเป็น compound bow หรือธนูเหล็กนั่นเองนะ หน้าไม้ โอ้ไออัลโล ไม่ใช่อัลโลเมกาโล นี่ครับมันจะตื่นตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา <coughs> เฮ้ย save อีกแล้ว เป็นเวลาสามทุ่มนะฮะสามทุ่มครึ่ง เนี่ยแม่ตาก็จะแดงเท่มากเหมือนกีก้าเวลาโกรธเลยโอเคเดี๋ยวผมจะนอนแล้วใช้อาเจนเนี่ยคีบไปนะ <coughs> ช่วงนี้ไอบ่อยเป็นไรไม่รู้ <coughs> โอเคนะฮะ กินข้าวกินน้ำก่อน อะไรเนี่ย เอาเอาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมืด เอาประตูบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ <laughs> เอาปิดอีก ซึ่งถ้ำเยติเนี่ยมันเย็นมากเลยผมคิดว่าผมจะเอาไอ้ยาเพิ่มเลือดไปด้วยนะเผื่อ <coughs> เผื่อหมาผมตายหรือเอ่อมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะผมก็ นั่นแหละครับ จะได้ ช่วยป้องกันนะแต่ถ้าจะให้ save ดีกว่านี้ก็คือการ save ไว้ก่อนนะแล้วพอหมาตายค่อยมา resave โอเค level up ด้วย ผมจะ up เป็น stamina นะเพราะว่าผมจะวิ่งเข้าไปนะผมจะไม่เน้นบวกนะฮะเหมือนคลิปแรกๆเลย โอเคผมจะไม่เอาอาเจนแสงไปนะเพราะกลัวมีตัวอะไรมาตีนะ นะเมกาโลตื่นมาปุ๊บก็นอนเลยแล้วก็จะขึ้นไงวะเนี่ย อ่ะฮึบฮึบ อ้าวไม่ใช่กดผิดก็ขออภัยครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเออไม่กดไม่โดนอีก เฮ้ย โอเคได้ละ <coughs> นี่ผมก็ย้อมสีนะ ย้อมสีไอ้นกยักษ์นะเหมือนนกยักษ์แสงเลย อ่ะหมาป่าอยู่ไหนนี่ นี่เร็ว ฟึบ ผมต้องการให้ค่า armor ของไอ้หมาป่าเนี่ยเยอะนิดนึงนะเพราะว่า มันต้องแทงอ่ะ <coughs> คือมันจะมีจุดหนึ่งครับ จุดที่ เราต้องอ้อมพวกเยติอ่ะอ่าแล้วมันจะต้องแทงอ่ะตรงนั้นต้องแทงนะฮะ คือมันอาจจะโดนตีหลายรอบนิดนึงนะก็ เอายาเพิ่มเลือดไปนะ speed เนี่ยไม่ต้องเน้นมากนะเพราะมันต้องมีจุดกระโดดเยอะอยู่นะ เฮ้ยไอ้บ้าลืมเอาเตียงโอ้โหไอ้ อืมขี้ลืมจังวะเฮ้ยขี้ลืมจังวะเนี่ย <coughs> โอ้ช่วงนี้ไอไปเลยไม่รู้ขออภัยนะ <coughs> โอ้ยบ้าเอ้ยลืมเตียง โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงถ้ำถ้ำเยติเลยนะโอเค ตัดเลยนะไป โอเคครับทุกคน ผมมีเรื่องจะสารภาพที่ผมมาเจอหน้า artifact เนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะฮะขอกินยาเพิ่มเลือดก่อนเลือดจะหมดตัวตายอยู่แล้ว <laughs> ทุกคนครับเสียใจมากเลยนะ มันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นครับก่อนเข้าหน้าถ้ำผมอัดคลิปไปแล้วพอเข้าถ้ำปุ๊บคลิปดันเด้งหลุดครับเด้งหลุดไม่พอนะฮะ พออัด อีกรอบนึงเข้ามาในถ้ำกำลังโดดหนีเลยคลิปเด้งหลุดรอบสองคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็มาดูว่าเฮ้ยคลิปอัดอยู่เปล่าวะคือมันไม่อัดอยู่ครับ โอ้โหแล้วคือแบบโอ้ นี่นะฮะหน้าตาของถ้ำ artifact ก็จะเป็นเงี้ยทุยถ้ำ artifact เนี่ยก็เป็น artifact นะ เดี๋ยวผมจะเอาหมาของผมเนี่ยออกไปนะผมก็วางเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหทุกคนเห็นไหมครับหมาป่ามาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเอ่อถึงปากถ้ำแล้วนะคะผมรอดหรือไม่รอดก็ อย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเลยแล้วกันไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากถ้ำมรณะได้แล้วผมพูดได้เลยฮะโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอา artifact นะไปแลกนะคือ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่านะตอนนี้ทุยหยิบผิดตัว เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย stop ดิ โอเคฮะก็ตอนที่ผมออกมาเนี่ยผมก็ เหมือนไม่เจอสัตว์อะเหมือนสัตว์มันไม่เกิดอะ คือผมก็ไม่เข้าไอแมงมุมนี่มันตามทำไมเนี่ยฮะเฮ้ย อยากมีส่วนร่วมก็ไม่บอก จะคีบหมาเฮ้ย จะคีบหมาเฮ้ยหมามีตัวตนปะเนี่ย ทุกคนครับกอกอไม่ได้อนุญาตให้กอนะแต่อย่ากอเยอะเกินจนเกินเลยนะ คืออะไรเนี่ย <coughs> โอเคครับก็อาจจะมีหลุดหลุดหน่อยๆนะคือผมเนี่ย คือผมอัดไว้แล้วไงเออแต่ มันดันแตก มันไม่ได้แตกหรอกเออมัน มันหลุดอ่ะคือคลิปมันเด้งหลุดเฉยอ่ะคือมันหลุดต่อหน้าต่อตาเลย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมมันถึงหลุดผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะคะก็ มันอาจจะมีบางฉากที่ ทุกคนไม่เห็นนะ คือผมเสียใจนะที่ทุกคนไม่เห็นก็ต้องรู้กันด้วยนะฮะก็ ก็ต้องขอขอโทษจริงๆนะครับก็นั่นแหละครับ เฮ้ยเสียใจเว้ย <coughs> ไม่เป็นไรครับเราสามารถพิชิตแล้วก็แบกหมากลับมาได้นะ คือเป็นชัยชนะของผมเลยนะฮะ เอ้ยจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีนะเดี๋ยวค่อยคิดเออ เอาเป็น หาอานกีก้าพร้อม ลงถ้ำ อี พี สามไหม ก็น่าทำนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวต้องมีคลิปจับกีก้า อี พี สอง เพราะว่าตอนจับกีก้า fail ครั้งแรกอะ่ะมันเขียนคำว่า อี พี หนึ่งเพราะฉะนั้นมันมี อี พี สองแน่นอนครับแอบ spoil นะฮะแต่ไม่รู้ อี พี ไหนนะ <coughs> อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสามนะ อาจจะเป็น อี พี ที่สิบห้าไม่ก็สิบเนี่ยแหละ มั้ง ทุย อี พี ที่สิบห้าหรือ อี พี ที่ยี่สิบเนี่ยแหละ เพราะว่า <coughs> ไม่รู้ดิ ลูกดอกผมน้อยอะ ลูกดอกผมมีไม่ถึงร้อยเองอะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ ผมเอาไปจับพาราเซอร์ จับตัวอะไรเล็กๆน้อยๆ เออ โอ้โห หินโหลดไม่ทันนะครับ เดี๋ยวต้องให้มันโหลดสักแป๊บนึงนะ <coughs> เครื่องร้อนแล้วเนี่ย อัดคลิปเป็นไรเครื่องร้อนทุกครั้งเลย เฮ้ย เครื่องร้อนง่าย ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะเนี่ย ยี่สิบห้าองศาเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวปัดขายทิ้งแม่มเลย โอเค ก็ไปเรื่อยๆครับ บ่นไปยาวๆ ไม่มีอะไรทำนะ เอาเฮ้ย แล้วจะกลับบ้านมาทำแบะอะไรเนี่ย โอเค นี่ เสาแดงอ่ะ มันผ่านบ้านผมอยู่แล้วไง เออ supply drop ตกบ้านผมเยอะมากเลย เนี่ย supply เขียว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาใหม่แล้วนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เกมเด้งหลุด เฮ้ย เป็นอะไรไม่รู้คือ วันนี้คือจะหลุดให้ได้เลยใช่ไหมคะ คือแบบ โอ้ย ปวดหัว ก็ต้องขออภัยจริงๆที่เกมหลุด โอ้ย นี่พูดขออภัยมากี่ครั้งแล้ววะเนี่ย เออ เข้ามาได้สักที เอากดดิ กดดิ เฮ้ย เอากดดิ เออ อุ้ย เครียดเว้ย เครียด ขี้เกียจตัดคลิปอีก โอ้ย ตัดคลิปสามรอบแล้วเนี่ย โอ้ โอเค เมื่อไหร่จะถึงเสาแดงวะเนี่ย ต้องตัดคลิปเลยนะ ต้องตัดคลิปแหละ ไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมอยู่เสาแดงกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงเสาแดง เมื่อกี้ก็เกมเด้งไปอีกแล้วฮะ คือแบบ โอ้ ทำไมเกมมันชอบเด้งบ่อยอะ ผมเริ่มไม่ ที่เสียง อาจจะหย่อนยานนิดนึงนะ เพราะตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะฮะ คือ อืม ง่วงชิบเป๋งเลย โคตรง่วง ไอ้บ้า อัดสี่ทุ่ม ตอนนี้กี่โมง ห้าทุ่ม โอ้โห เจริญ สุดยอดไปเลยครับ เป็นเด็กเป็นเล็ก ดับ หลับดื่น เฮ้ย ทุย หลับดึก หลับดื่น เออ โอเค ผมก็คาบลูกผมมาแล้วนะ โอ้ ตาเบลอเบลอ ถ้าพูดผิดบ้างก็นั่นแหละครับ ความง่วง ไม่ได้นอนนะ โอเค ก่อน ก่อน เอ่อ ก่อนแรกนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อ่านของกีก้านะ ผมจะทำการเซฟครับ อ่ะ ไหนๆก็ละ เดี๋ยวผมจะมาสอนเซฟเลยนะ ให้เข้ามาที่หน้ากระเป๋าครับ แล้วมาที่รูปฟันเฟือง มาที่ level ARK กด เอ็กซิส เลยครับ มันก็จะออกมาหน้าเกมนะ หรือหน้าเริ่มต้นเกมของเรานะฮะ โอเค <coughs> พอมาถึงตรงนี้นะให้กดคำว่า Play Ark นะฮะ แล้วบางคนนะจะกดคำว่า Single Play Single Player เลยนะฮะ แต่ถ้าเราจะเซฟเนี่ยให้เราลงมาที่ช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างล่างครับ มันจะมีให้เราเซฟนะฮะ อ่ะให้เราเซฟไว้นะครับ เซฟที่ อันที่หนึ่งนะ เซฟอันที่หนึ่งกดไปเลย โอเคครับ ไปเข้าเกม ซึ่งวิธีการ resave แบบนี้เนี่ย สมมติเพื่อนๆเนี่ยจะไปจับกีก้าใช่ไหมเออ แล้วก็เซฟไว้ก่อนอ่ะ พอโดนกีก้ากัดตาย ก็ไป resave ของทุกอย่างของเพื่อนๆเนี่ย ก็จะกลับมาอยู่ครบที่เหมือนเดิม นี่คือข้อดีของการเซฟและ resave นะครับ อะไรติดหน้าจอวะ <laughs> น้ำลายเปล่าไม่ใช่ เฮ้ย น้ำลายจะติดได้ไงเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองแลกกันนะครับ ซึ่งไอ artifact เนี่ยจะได้สิบ amber ด้วยนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะตำตะดำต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 ำเฮ้ย อู้ไม่ได้ครับ เฮ้ย แต่ได้ amber เอ้ย ได้มาสิบ amber เย็ดเช่ อุ้ย พูดคำหยาบเฉยเลย อุ้ย ไอ้บ้า สุดยอด อ๋อ ได้ปืนลูกซอง ได้อานทีเล็ก แต่ไม่ได้กีก้า ได้หน้ากากกันแก๊ส ได้ชุดว่ายน้ำ ชุดดำน้ำ แล้วก็ amber สิบนะ ดีเลย ดีนะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเอา amber หรือชุดว่ายน้ำนะ อ่ะ ผมจะได้อานกีก้าหรือไม่ ให้กลับมาที่ จุดหน้าเริ่มต้นที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะ ให้มาที่ช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ โหลดนานนิดนึง โอเค ให้เรามาที่ช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วกดคำว่าไอ้ restore กดไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ กดเสร็จให้เราเข้าเกมไปเลย แล้ว artifact จะอยู่ที่เดิมนะ จะอยู่ในตัวเราเหมือนเดิมนะ ยังไม่แลก amber ทั้งสิบ amber ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาค้นคว้าหาอานกีก้ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาอานกีก้าอย่างเดียวครับทุกคน เสียงดังไปเปล่าวะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะ อย่าลืมรีเสียงของตัวเองนะ <coughs> เนี่ยครับ amber ก็ไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็ artifact ก็อยู่ที่เดิม อ่ะ จัดไป ขอให้ได้อะขี้เกียจ resave ปั๊มปะปะได้ปะ ไม่ได้นะ โอ้โห แต่ได้ธนูฟ้า Damage สองร้อยยี่สิบเจ็ด อ่อนไปหนู อ่อนไป โอเค ผมต้องการเลเวลโหดกว่านี้ เพราะฉะนั้น ไปเลยครับ กลับ re-save เหมือนเดิม รีเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครับ เพื่อนๆก็ลองทำวิธีนี้กันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมกำลังได้เลยนะฮะ ก็ โอเค ก็ตัดเยอะนะ โอเค ตัดเลยนะครับ ไป โอ้โอเคครับทุกคนได้มาแล้วอานกีก้าวู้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  yes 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 สุ่มมากี่รอบรู้ไหมครับทุกคน ห้าสิบรอบรอเล่น สี่เอ้ย ยี่สิบสามรอบ โอ้นี่ครับทุกคน อานกีก้าครับอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ นี่ครับเป็นกีกโนโทซอรัสเซตโดนั่นเองนะฮะว้าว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  โอ้ได้สักที โอ้ <coughs> ทุกคนครับดูวัตถุดิบในการ craft มันดิ <coughs> โอ้ตอนนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วอาจจะไอไอนี่ใครกินหัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ใช้เหล็กพันหกทุกคน โอ้ยสงสัยคลิปนี้น่าจะไม่ได้ craft ให้ดูแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนนะ <laughs> แต่ได้มาได้ไงก็ไม่รู้ ได้หน้ากากกันพิษ ได้ชุดว่ายน้ำได้ทุยชุดว่ายน้ำแปะเลย ได้ธนู โอ้ย ได้แล้วลูกวู้ re-save ไป ยี่สิบสามรอบ โอ้ บอกเลย เหนื่อยที่สุดในชีวิตแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ขอโดดน้ำฆ่าตัวตายอีกสักรอบนะ <coughs> โอเค ไป อาเจนลูกกลับบ้านมา วู้ทำภารกิจเสร็จแล้วเว้ย ได้นอนสักที โคตรง่วงเลย เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อคลิปพรุ่งนี้เช้านะ ก็ เดี๋ยวไม่รู้สิพรุ่งนี้จะว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพรุ่งนี้ก็มีติดเรียนหน่อยๆนะ ติดเรียนออนไลน์ <laughs> โอเคอุ้ย ได้สักที โอ้ย แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตัดต่อทันหรือเปล่านะ ก็ตัดต่ออีกทีก็น่าจะเย็นนั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็นั่นแหละครับ ลงคลิปช้านะ เพราะว่า อ่า มัน เอ่อ ใช่ผมก็ฟาร์มนะ ก็ไปศึกษาเส้นทางการลงถ้ำนะ ก็ไปดูหลายๆช่องนะที่สอนวิธีการลงถ้ำเยตินะฮะ ก็ไปศึกษาหากันได้นะ ก็คลิปนี้ก็เหมือนไม่ได้มาบอก ทางเลยนะฮะ คือคลิปมันหลุดอ่ะ เออ คือแบบทุกคนก็น่าจะเข้าใจเข้าใจผมหน่อยนะ เออ คือแบบ เหมือนเดิม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห โอเค โห ตรงนั้นไดโนเสาร์เยอะ ไม่อยาก โอ้โห ทีเล็ก โอ้โห เดี๋ยวคลิปจับกีก้าเนี่ย ไม่นานแน่นอน อี พี สองครับ รอคอยกันได้เลย <coughs> แต่ไม่รู้วันไหนนะ จะว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเป็นอะไรไม่รู้ ระหว่างที่คิดคอนเทนต์ก็ฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรไปนะ ให้แบบ ก็นะ เดี๋ยวผมจะเอาแองกิโลไปฟาร์มข้างบน เฮ้ย เฮ้ย งูงูงู มาดิ มาดิ เป่าคุยเปล่า เป่าคุยเปล่ารอ เป่าคุยเปล่า เป่าคุยเปล่า ฮะ ฮะ เป่าคุยไหม เป่าคุยไหม ฮะ ฮะ นี่ไอ้งู ไอ้งู ไอ้งูเว้ย ไอ้งู มานี่ นี่แน่ ไงล่ะ ไงล่ะ <coughs> เฮ้ย ลูก ลูก เฮ้ย ไอ้พาราเซอร์มันหนี พาราซอดิ <coughs> โอ้ย ตอนนี้ก็นั่นแหละครับ ดึกแล้ว ไป รีบกลับบ้านกัน โอเค เดี๋ยว ผมจะมารีวิวอานตอนที่ผมอุปกรณ์ครบนะ แล้วก็จะเป็นตอนที่ผมกำลังไปจับอาน ไปจับเจ้ากีก้าเลยนะ <coughs> นะฮะ โอ้ ที่ผมอยากได้อานกีก้าเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าจะคราฟอานจริงๆอ่ะ มันต้องใช้เลเวล เก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้ อโลผมมาอยู่นี่ได้ไง เฮ้ย อโลอย่าหลุดฝูงดิ เฮ้ย โอ้ย เนี่ย เข้าบ้านผมทีไรมันชอบแหลกอ่ะ คือ เพื่อ ไดโนเสาร์ผมเยอะเกินเหรอ เดี๋ยวต้องฆ่าทิ้งสักตัว เราเล่นเราเล่น โอเคก็โอ้ยกลับบ้านสักที โอ้ย จะได้ไปนอนแล้ว คนง่วงเลยครับตอนนี้ โอเคฮะ ก็ <coughs> คลิปนี้ก็จบอย่างมีความสุขนะ ตอนแรกนะผมจะไปอัดต่อพรุ่งนี้เช้าแล้ว แต่แบบ ไม่ได้ดิ เออ เราต้องอัดเสร็จคืนนี้แล้วก็ไปตัดต่อพรุ่งนี้เช้านะ โอ้โห คือแบบ คือ รีเซฟมาสามสิบสอง เอ้ย มายี่สิบสามรอบ โอ้ย จะเป็นลม โอเค ก็นั่นแหละครับ ก็ถ้า <coughs> ความพยายามของผมนะ ให้ทุกคนนะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ และกดติดตามคนละหนึ่งคนนะ บอกเลยนะฮะว่าผมจะมีจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกครับ ถ้าพวกคุณเนี่ยกดไลค์ให้ผมนะ กดไลค์กดแชร์นะ โอเค ตอนนี้หนังผมจะครบแล้ว เดี๋ยวไปเอาหมาป่าลูกผมไปฟาร์มก็ได้นะฮะ แล้วก็ไอ้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ผมก็ โอ้โหขาดอีกเป็นพันเลยอะ โอ้โห สี่พันครับทุกคน โอ้ ก็ถ้าใครอยากให้ผมอะฟาร์มแบบพวกหนัง พวกเหล็ก พวกไฟเบอร์อะไรดีๆนะฮะ ก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะฮะ ก็ โอเค คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ โอ้ ขอตัวไปนอนก่อนครับ สวัสดีครับ ก็ เฮ้ย ยังดิ <laughs> โอเค ก็แค่นี้นะ ก็พาทัวร์บ้านแล้วก็ไปหา <coughs> อานกีก้านะ ก็ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ โอเคครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้าชมคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ